เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้า แล้วเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากันในซีรีส์เป็นเกมสั้นนะครับผมวันนี้กับอะไรหยิบเกมใส่ตะกร้า กับชนะจิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง Ichiki Aseru Rebirth วันนี้เราอยู่กันในเกม 1 ต่อ 100 หรือ 1 vs 100 นะครับเอ้ย 1 vs 100 นะครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าผมมารู้จักอย่างดี เพราะว่าผมมาติดตาม เอาตรงๆคือเกมเนี้ยผมติดตามมาตั้งแต่มัธยมต้น ตอนนี้ผมทำงานแล้วอะเรียกว่าเกมนี้มัน10 กว่าปีแล้ว เกมเนี้ยเป็นเกมที่มีทั้งต่างประเทศแล้วก็ไทยก็เอาเข้ามา ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาทำด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วแหละ นานมากแล้ว เกมนี้ง่ายๆครับผม 1 คนสู้กับ 100 คน โดย 100 คนจะเรียกว่าเป็นม็อบนะครับผม คือ 1 คนเนี่ยจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องต่อเนื่องมากกว่าม็อบทั้งหมดนะครับผม ก็ง่ายก็คือใครตอบผิดก็กลับบ้านนั่นแหละ ถ้าเราเคลียร์ม็อบได้ครบ100 คนก็รับแจ็คพอตไปเลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมันมีโหมดธรรมดากับ Big Money เหรอ มี high score ด้วย โห2 ล้าน เดี๋ยว ขออนุญาตสร้างชื่อตัวละครก่อนนะครับผม ตัวละครของเราก็ต้องเป็นอาเซรุ Genius <laughs> ไม่ใช่ G I N อะไร G E N I U S Genius โอเค ตั้งชื่องั้นแหละ มีผู้ชายปะเออ นี่มีโอ้โหผมหล่อแบบนี้เลยนี่ น่ารักมากอาเซรุ Genius ครับผม มีเงิน0 เหรียญ โอเค ก็แค่ตอบคำถามเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าคำถามจะเป็นแนวไหน
Welcome to 1 versus 100. The game is simple. Answer trivia questions correctly to beat the mob. Let's meet our mob.
โอ้โห อลังการ เหมือนรายการของจริงเลยนะฮะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 1 vs 100 นะครับผม เป้าหมายของเกมนี้คือการกำจัดม็อบออกให้หมด โดยการตอบคำถามให้ถูกต้อง ยิ่งคุณกำจัดมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับผม trick สำคัญเลยก็คืออะไรนะ There are other trick มี trick แปลกๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับผม ก็เดี๋ยวขออธิบายกันทีหลังนะฮะ
These are your Boost Mob members. They are more difficult to eliminate, but hide special bonuses.
โอเค Boost Mob นะครับผมจะมี Boost Mob ก็คือตัวที่เป็นออร่าสีเขียวๆด้านหลังอ๋อโอเค มีหลายๆคนอยู่นะฮะจะอยู่ด้านหน้าของไม่ใช่ดิ ถ้ากำจัดพวกเขาได้นะครับผมแล้วได้เงิน จะได้ EXP ได้ค่าประสบการณ์ด้วย โอเค ครับโบนัสก็จะมีหลายอย่างนะครับผม XP คูณ2 XP 10 แต้ม ตัวช่วย กระเป๋าเงินคูณ2แล้วก็เงิน โอเค
Are you ready for the first question?
มีทั้งหมด 4-5 คน
It's 1 versus 100.
โอเค
Player, lock in your answer.
มีเวลาให้20เองเหรอ โอเค อันนี้เป็นคำถามข้อแรกนะครับผม เราจะต้องเลือกคำตอบถูกก่อนที่เวลาจะหมด ถ้าเวลาหมด หรือคุณเดาผิดคุณจะแพ้เลย โอเค ผมมี 20 นาทีนะครับผม Cash Ladder ขั้นบันได500เหรอ โอ้โห Excluding tax what the prices meal you could get using Susan B เดี๋ยว
You have 10 seconds.
Susan B McDonald Dollar Menu ผมไม่รู้อ่ะข้อนี้ผมไม่รู้
5 seconds.
ถามม็อบก่อน
You want to ask the mob. Answer B has been eliminated.
Player ตัดตัวเลือก B ทิ้งให้ โอ้ยผมไม่คิดเลยเลยเนี่ย
One of the mob's answers is correct.
ผมคิด ว่าข้อ A ว่ะ Player lock in your answer
You have 10 seconds.
อ่ะผม A แล้วกัน ฟึบ
Let's see the correct answer now, please.
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผม
The correct answer is answer A.
ไม่รู้ เวลามันเร็วมากผมตอบไม่ทัน โอเค อย่างนั้นก็ตอบถูกนะ ยินดีด้วยครับผมคุณตอบคำถามแรกได้นะครับผมแล้วก็ได้ XP ก็จะมีแถบบาร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม Number to the right your XP level เก็บ EXP เพื่อขึ้นขั้นต่อไปนะครับผม แล้วก็จะทำให้ได้เงินมากขึ้นหรือ unlock mob guest นะครับผม มี 50 เลเวลในเบื้องต้นนะ โอเค มาดูดีกว่าว่าตอบผิดไปกี่ คน
Let's find out which mob members answered incorrectly.
ซึ่งผมไม่ เมื่อกี้บอกแล้วว่าผมเดาล้วนนะฮะ ถึงเวลาที่จะกำจัดม็อบแล้วนะครับผม member ที่ตอบผิด ก็ member ที่ตอบ member sharp counter จะมีการแสดงจำนวนขึ้นมาว่าตอบผิดไปกี่คน อันนี้ cash ladder ครับผมก็คือแต่ละคนที่กำจัดออกไปจะได้เงินเท่าไหร่ อันนี้คือเงินทั้งหมดที่เราจะได้นะครับผม และตอบ โอ้
It's 1 versus 97.
โอ้3คนเองเหรอ ตายละ
Each mob member is now worth
ผิดไปแค่3
$1,000.
ได้เงินมา 1,500 นะครับผม คุณพร้อมหรือไม่ โอเค แล้วผมกดใช้ตัวช่วยไปแล้วไง เดี๋ยวผมทวนก่อน ask mob ก็คือ มันจะถามม็อบ3คน แล้วก็จะตัด1ทิ้งเลยนะฮะ eliminate one mob โอเค poll ก็คือดูว่าม็อบตอบอะไรกัน แล้วก็ trust mob ก็คือม็อบตอบอะไรมากสุดก็เชื่ออันนั้นเลยนะฮะ คุณสามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับผม Don't fret คุณไม่ต้องเป็นห่วงคุณสามารถซื้อตัวช่วยได้ แต่ว่า 50,000 เหรียญเนี่ยโอ้โห และได้อยู่แค่500 1,100เนี่ยนะ โอเค
Player, lock in your answer.
What cereal commercial spokesman represent โอ้โห มันมีแต่ชื่อเฉพาะอ่ะ ผมไม่รู้เลยเนี่ย อ่ะ ผมเชื่อม็อบไปเลยแล้วกัน อ่ะ
You want to trust the mob.
ไม่รู้ไม่รู้
You'll be locked into the mob's most popular answer.
เลย
Let's see what the mob chose.
ม็อบตอบ C ซึ่งผมต้องบังคับเลือก C ตามไปด้วยนะครับผม
Let's see the correct answer now, please.
และ คำตอบ
The correct answer is answer C.
ถูกอยู่แล้วนะฮะ ก็โอเค
Right, give yourself a hand, mob.
ตอบโดยไม่รู้อะไรเลยนะฮะ คือคำถามมันเฉพาะไปหน่อยนิดนึง
Let's find out which mob members answered incorrectly.
ตอบผิดไปกี่คนเอ่ย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
That's a shame. It's 1 versus 83.
โอ้14 คน ในเงิน 15,000 เอาว่ะ ข้อ 3,500 นะ
Player, lock in your answer.
People would likely to point out dangling participle หมายถึงทุกคนชอบอะไรก็จะเป็นอะไรมากสุดหรอ
10 seconds.
ผมว่าข้อแรกไอ้ผมไม่รู้ผมว่าข้อแรก
Hurry! Only 5 seconds. Let's see the correct answer now, please. The correct answer is answer B. Sorry,
คือ ไม่รู้
you got it wrong. Now, let's see how many mob members got the answer wrong.
ผมไม่รู้ ครับ มาดูอีกทีนึงว่ามีคนตอบผิดกี่คน โอ้ยม็อบพิเศษตายไป3แน่ โอ้ยผิดเยอะ มาก
All is not lost.
โหถ้าผมถูกเมื่อกี้ คือผมก็ได้ตัวช่วยเลยนะ
Play the redemption question.
อันนี้มีการแบบยื่นเรื่องคำถามได้ด้วยนะเผื่อว่าแบบคำถามมันผิดอะไรเงี้ย ม็อบ62คนนะครับผมได้เงินไปคนละ746บาท แล้วผมได้เท่าไหร่วะเนี่ย ผมก็ต้องไม่ได้ป่ะนี่ไงพอตอบอันนี้ แต่มี big money นะอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
It's 1 versus 100 big money.
ขออีกทีหนึ่งดิ เกมวันนี้ไม่ได้มีอะไร เยอะมากแต่ว่าคำถามผมแปลไม่ถูกเว้ย
Let's meet the The cash ladder has been doubled.
หรือว่าผมควรจะหยิบ
A new lightning round bonus is waiting for you among the mob.
กล้อง ถ่ายแปลภาษาผมขึ้นมาดู
And if you beat the mob, you'll get to play a special game for even more cash and prizes.
ได้ โอกาสมากขึ้นที่จะได้เงินมากขึ้นนะครับผมโอเค อันนี้ผมขออนุญาตใช้เครื่องแปลนิดนึงนะเพราะว่า ผม
Now let's play 1 versus 100.
ไม่แน่ใจว่าผมจะได้หรือเปล่า
To start this game, each eliminated mob member is worth
โอ้เริ่มต้นที่
$1,000.
1,000 เลยเหรอ
Player,
คำถามถาม ว่า
lock in your answer.
Jack and Jill ในเพลง Jack and Jill เหรอ อะไรเกิดขึ้นก่อน
You have 10 seconds.
แจ็ค ไม่ใช่ชิคกาเดลนะ Jack and Jill Jack and Jill มันเรื่องอะไรวะ
Hurry! Only 5 seconds. Let's see the correct answer now, please.
ไม่รู้ Jack and Jill ทำอะไร
The correct answer is
มีแค่ 20 วิเองอะเอาถูก
answer A.
ได้ไง
Correct.
แจ็คกับจิลเป็นสองพี่น้อง ไม่ใช่คนละเพลง
Let's find out which mob members answered incorrectly.
ผิดกี่คนครับคนละพัน
That's a
โอ้ย 7,000
It's 1 versus 93.
โอเค
Each mob member is now worth
อยากเก็บ ตังค์ไว้เลยอ่ะ โหคนละ 2,000 รอบนี้
$2,000.
คำถามถามว่า
Lock in your answer.
วันที่คนจะไม่เห็นเงาเหรอ ไม่ใช่ April Fool
10 seconds.
Groundhog Day เหรอ Festivus ไม่ใช่ผมว่าตรงกลาง
Let's see the correct answer now, please. The correct answer is answer
ถูกเถอะ โอเค
correct.
โอ้ย อย่างน้อยผมก็มีความ รู้หรอกว่ากู
Let's see how many mob members got the answer wrong.
โอเค ขอตัวช่วยหน่อย
It's 1 versus 90.
3 คนเหรอ โอ้โห เหลือ1ต่อ90
Each mob member is now
ชาติ หน้าแหละถึงจะผ่านครบเนี่ย
$3,000.
คนละ 3,000 นะฮะ
Player, lock in your answer.
ทีมที่ อะไรวะ ในการแข่งฟุตบอลนะครับผม ตำแหน่งใดที่สามารถใช้มือได้เหรอ โอ้ใช้มือได้ก็มีที่เดียวแหละก็คือโก
10 seconds.
ปึ้ง
Let's see the correct answer now, please. The correct answer is answer A.
โอ้ยเก่งเก่ง
Correct.
เออเหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อ คนละ 3,000 อันนี้ผม
Who among the mob will be leading us now?
ไม่น่ามีคนผิด หรือมี
You found the High Roller token.
เอ้า ได้ไอเทมว่ะ
More bonuses are now hidden under existing mob members.
2 อันเลยเหรอ You found the high roller token. Make wager based on how well answer question ถ้าหากว่าผิดคุณจะไม่ถูกกำจัด แต่ว่าคุณจะเสียเงินเหรอ อ๋อ โอเค เป็นตัวช่วยที่แบบกันตายนะครับผม High roller เหรอ ออก อันนี้ตอบผิดก็จะไม่ออกอย่างเงี้ยปะ ใช้ได้ปะ
High Roller. How much do you want to wager?
โอ้ยเป็นการ banking เหรอ ไม่ใช่ banking ดิ ไม่รู้ว่าอะผม10,000แล้วกัน ลองดูมันคืออะไรผมไม่รู้
You have 3 helps left. Here is your high roller question.
High Roller Question นะครับผมมา
Good luck.
High Roller ครับผม
Lock in your answer.
คำไหนที่ปรากฏในไบเบิลเหรอ Lord To หรือ Girl appear only once ปรากฏครั้งเดียวใน
10 seconds.
ไบเบิล ผมคิดว่า
5 seconds.
to
Let's see the correct answer now, please.
ผมว่าผิดว่ะ
The correct answer is answer C.
ผมว่าผิด ว่ะ นั่นไง A เหรอ
Too bad.
Girl ครั้งเดียว
Your wager has been subtracted from your earnings.
โอเค เสียเงินไปช่างมัน
You have 3 helps left. It's 1 versus 87.
โอเค
Each mob member is now worth 4.
รอบนี้ 4,000 ครับผมโหเสียดายว่ะ ไม่ได้ใช้
Player, lock in your answer.
Olfactory หมายถึงคำใดเหรอ Olfactory นี่มัน โอ้โห ถามม็อบดีกว่า เอ้ยผมเชื่อม็อบดีกว่าวะ
You have 10 seconds. You want to trust the mob.
เพราะว่าคำนี้ผมไม่รู้เลย
You'll be locked into the mob's most popular answer.
Olfactory
Let's see what the mob chose.
กลิ่นเห รอ คำเดียวกับที่ผมคิดไว้
Let's see the correct answer now, please.
The correct answer is
เอ
answer
อ ผมก็เดาคำตอบไว้อยู่แล้วนะ มันก็ถูกด้วย
Yourself a hand, mob.
ทำไมผมไม่เชื่อตัวเองวะ
Let's see how many mob members are sent packing.
ตอบไปกี่คน ว้าว 10 แต้ม
XP bonus. Stay in touch.
โอ้ โอ้โห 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 โอ้
Awesome.
พระเจ้าจอร์จ
Stay in touch.
นี่มันหลักแสนแล้วนะ
Nice going. You took out a lot of mob members with that one.
สุดยอด
You have 2 healths left. It's 1 versus 57.
โอ้โห 1 ต่อ 57แล้วฮะตอนนี้
Each mob member is now worth.
รอบนี้คนละ 5,000 คำถามถามว่า
Player, locking your answer.
ผู้รักชาติชาวอเมริกันต้องการเห็นน้ำตาลกาล่าฝั่งน้ำเอ๊ะ ในอาซีในแองการาเหรอ
10 seconds.
อเมริกันจะเห็น เมืองไหนที่มีอันนี้เหรอ
Hurry! Only 5 seconds.
ถามโพถามโพถามโพ
You are
เมืองที่เห็นในแองกาลา
the mob. Select an answer to find out how many mob members chose it.
ในฝั่ง อเมริกันเหรอ อ้าว แล้วถามโพโพตอบอะไรกันวะ
10 seconds.
ผมไม่ได้ฟังวะ
Hurry!
นิวยอร์กไม่ใช่
Only 5 seconds.
อ่ะ B ละ กัน
Let's find out how many mob members chose that answer.
โอ้โห เชีย เก้า คนตอบ
It's not the clear-cut choice.
B แล้วคิดว่าถูกไหมล่ะ อ๋อ อันนี้ผมถาม B ไปดีกว่าก็ผมต้องตอบ
Answer now.
A
Let's see the correct answer now, please.
ผมว่าไม่ใช่นิวยอร์กอะ
The correct answer is answer C.
แต่ B ตอบไปเก้าคน อ้าว พี่บอกว่า B นะ
Sorry, you got it wrong.
ไอ้ข้อที่ผม ตัดไปตัวแรกเลย
Who among the mob will be leaving us now?
นิวยอร์กผมว่า ไม่ใช่อ่ะ โหเสียดาย130,000แล้วผมสามารถหยุดได้ไหมว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ย
All is not lost.
โอ้ ยได้ไปคนละ 5,000
Play the redemption question.
ผมอยากรู้ว่าผมสามารถหยุดได้ไหมถ้าหากว่าแบบผมไม่มั่นใจอ่ะผมขอหยุดได้เปล่าวะแต่เท่าที่ดูเหมือนจะไม่ได้นะ new game เลยขออีกทีนึง
Welcome to 1 versus 100 Big Money. In this game, you'll have even more chances of winning big money.
ใช้เงินเยอะใช้ คำถามเยอะและใช้สมองเยอะด้วยนะ
Let's meet our mob.
กริ๊งกริ๊งกริ๊งโอเค
Now let's play 1 versus 100.
เดี๋ยวผมจะลองหาทางหยุดดูก่อนนะว่ามันจะหยุดได้ไหม
To start this game, each eliminated mob member is worth $1,000.
มันต้องมีที่การหยุดได้บ้างแหละ
Player, lock in your answer.
ปึ๊บถ้าผมกดเมนูไม่ได้เหรอ ถ้าคุณต้องการเชิญเดอะแจ็คสันเพื่อไปกินข้าวเย็น ใครควรจะเอานี้ไว้เหรอ
10 seconds.
อลิสปะ
Hurry! Only 5 Seconds. Let's see the correct answer now,
ผมว่าผิดว่ะ
The correct answer is answer C.
นั่นไง เรียบร้อยไปแล้ว
Sorry, you got it wrong. Let's find out which mob members answered incorrectly.
โอเค ผิดไป3คนเอง Redeem question Redemption question เดี๋ยวผมขอกลับไปโหมดธรรมดาอีกทีดีผมอยากรู้ว่า
Welcome to your collection.
โอ้ <coughs> มีสะสมของด้วยเหรอ อันนี้ไทเกอร์ได้เลเวล20เพราะ unlock โอ้โห มีเงิน 110,000 1,100,000 level up only โอ้โห มีของเยอะมาก โหด เรียกว่าเกมนี้โหด ขออีกทีนึง ขอครั้งท้ายแล้วครั้ง ท้ายแล้วก่อนไป
Welcome to 1 versus 100. The game is simple. Answer trivia questions correctly to beat the mob.
อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะฮะ เพราะอยากรู้ ว่า
Let's meet our mob.
เราจะยอมแพ้ยังไง เพราะในรายการมันจะผมจะเห็นอยู่แบบว่าคุณต้องการไปต่อหรือพอแค่เนี้ย
Now, let's play 1 versus 100.
คำถามข้อแรกถาม
Player,
ว่า
lock in your answer.
ขนมที่ เอามาในกล่องเหรอ แล้วก็ ใช้ทำต้นคริสต์มาสเหรอ
You have 10 seconds.
โปเตโต้ โอริโอ ผมว่าโอริโออะมากกว่า
Hurry! Only 5 seconds. Let's see the correct answer now, please. The correct answer is
ผิดอีกเหรอ
answer C. Sorry.
อะไรวะอ๋อ
Got it wrong.
มัน ทำเป็นแครกเกอร์แบบ
Who among the mob will be leaving us now?
รูปกวาง โอเค โอ้โห ขอโทษได้ไหมอะคือ รอบนี้ผมใช้ตัวช่วยแล้วใช้ตัวช่วยเลย
Welcome to 1 versus 100.
ผมไล่จากขวาไปซ้ายแล้วกันรอบเนี้ย
The game is simple. Answer trivia questions correctly to beat the mob. Let's meet our mob.
นี่ ผมเล่นไปแล้ว4รอบ ไม่ได้เงินเลย
Are you ready for the first question?
หรือว่า มันจะต้องผ่านไปถึง 50 คนก่อนว่าถึงจะสามารถหยุดได้อะ
It's 1 versus 100.
เพราะมันเห็นตัวเลขแวบๆอยู่
Player, lock in your answer.
อ่ะข้อแรกผมใช้ตัวช่วยเลย
You want to trust the mob. You'll be locked into the mob's most popular answer. Let's see what the mob chose.
Looking for the spot ice cream cone โอเค ก็ตามนั้นแหละ
Let's see the correct answer now, please.
Show me
The correct answer is answer C.
ถ้าบ๊อบตัวใหญ่ตอบผิดที่ผมกำหมัดมากเลยนะ
Correct. Give yourselves a hand, mob.
ม็อบตอบผิดไป ทั้งหมด กี่คน
Who among the mob will be leaving us now? Thanks for coming. It's 1 versus 91.
9 คน
Each mob member is now worth $1,000.
โอเคคำถามข้อที่2นะครับผม
Lock in your answer.
อะไรที่ Paris Hilton she mistook the cocaine in bag for กระถูกจับเหรอ
You have 10 seconds.
Aspirin toothpaste
5 seconds.
ถามม็อบแล้วกัน
You want to poll the mob.
ผมอะไม่ แน่ใจแอสไพริน
Select an answer to find out how many mob members chose it.
โดยที่ไม่รู้อะไร เลยนะบอกไว้ก่อนฟึบ
Let's find out how many mob members chose that answer.
ตอบ 2 คน ก็เหลือ2ตัว เลือกอะดิ A หรือ
The mob doesn't like that one.
B เนี่ย
Answer now.
เก็บไว้ในหมากฝรั่งปะ
You have 10 seconds.
หรือหลอดยาสีฟันโคเคนเนี่ยนะโคเคนผมว่าหมากฝรั่งน่าจะใช่มากกว่า
Let's see the correct answer now, please. The correct answer is
ถูก
correct.
ได้ไงกัน
Now, let's see how many mob members got the answer wrong.
ไปแล้วนะ 2 คนเมื่อกี้กับข้อ C
It's 1 versus 87.
โอ้ หายไป4คนเอง
Player, lock in your answer.
What profession do you have to pass the bar? In what profession อะไรที่คุณต้องใช้ในการผ่านเหรอ
You have 10 seconds.
Have to pass the bar ถ้าคุณจะสร้างหมายถึงว่าสร้างบาร์ปะก็ต้องใช้กฎหมายปะ
5 seconds.
Architect ไม่ใช่อ่ะนี่แหละ
Let's see the correct answer now, please. The correct answer is
เอ้ยแปลแกเก่งเราได้อยู่
correct. Let's find out which mob members answered incorrectly.
คือคงไม่น่ามีคนผิด มั้งถ้าคำถามง่ายนะ แต่ก็มีอยู่นะ เอาอ่ะ 10 XP
Now you have a choice.
เอ้ยนี่ไง
Money?
คุณถึงเวลาเลือกแล้วระหว่างคุณจะออกหรือเล่นต่อ โอเค มันผ่านไปกี่ข้อเนี่ย3ข้อใช่ไหม สู้ต่อหรือพอแค่นี้ผมเอาเงินมาเก็บดีกว่าวะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
The
เย่
play.
แล้วก็กำจัดม็อบ17คนได้35 XP นะฮะ โอเค ก็มันเป็นเกมแบบรูปแบบเดียวเนาะก็คือ เรียกว่าเล่นเสร็จแล้วก็ไปอ่ะ จะเรียกว่าไงก็ได้มั้งก็คือแบบ มันมีรูปแบบเดียวเนาะก็คือเล่นเสร็จแล้วก็วนใหม่แล้วก็วนใหม่แล้วก็ใหม่มันเป็นเกมตอบคำถามเนาะดังนั้นคำถามมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเว้นแต่ว่าจะเล่นจนคำถามในคลังของเกมหมดนะอันนั้นก็ค่อยว่ากันไปเนาะ โอเคแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมไม่รู้ว่า ผมจะสามารถ ตอบได้แบบแค่ทุกคนได้หรือเปล่าอ่ะแต่เอาแค่นี้ดีกว่าเพราะว่า ยากสำหรับเรานะครับผมไม่ไหวในเรื่องภาษาเท่าไหร่นะโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของ 1 vs 100 หรือ1ต่อ100กันในวันนี้นะครับผม วันนี้เป็นเกมเดียวเนาะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มาเจอเกมใหม่กันต่อนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากเล่นเกมนี้ลองเอาไปไขปริศนาอะไรหรือตอบคำถามดูนะครับผมดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเกมนี้มีแจกนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามและเป็นการกำลังใจ channel จิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง Ichiki Aseru Rebirth ในการทำคลิปและเล่นเกมถัดไปกันด้วยนะครับผม โอเค วันนี้1ต่อ100ขอตัวลาไปก่อนกำจัดตัวเองทิ้ง ขอบคุณครับ